ทุกคน เมื่อคืนฝนตกหนักมากๆเลยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ ไวท์ลาวาของที่บ้านนะคะเพื่อนๆ ไวท์ลาวาของที่บ้านเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะคะ สวยไหมเอ่ย จู่ๆฝนก็ตกมาแล้วก็เราก็ตื่นมาเนี่ย7 โมงกว่านะคะเพื่อนๆ เราก็เลยแบบ น้องมี3ใบนะคะ อันนี้ใบใหม่ล่าสุดเนาะยัง คือหน้าหนาวนะคะเพื่อนๆ แล้วน้องให้ดอกนะคะ อันนี้ดอกหลอกนะ ตอนแรกที่เราทำคลิปเนาะ อันนี้ดอกจริงนะคะ แล้วดอกจริงบานส่งกลิ่นหอมแล้วด้วยนะคะเพื่อนๆ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ จะมี2ดอกหรือเปล่าเนี่ย เห็นติ่งๆ เห็นไหมจ๊ะ ไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวต้องรอพรุ่งนี้ อาจจะไม่ใช่ก็ได้ อาจจะเป็นแค่แง่ง เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องผสมพันธุ์ เราเอาเกสรนะคะ เราเอาเกสรของ ไว้ในช่องฟรีซด้วยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันหลายเดือนเนาะ เราทดลองดูนะคะ เดี๋ยวจ้องมา ทำให้เพื่อนๆดูนะว่าจะติดหรือเปล่า เมื่อวานยังไม่บานเลยนะเพื่อนๆ แบบยังเล็กๆอยู่เลยอ่ะเขาบานเร็วมากเลยนะเพื่อนๆนะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำนะคะ ผสมเกสรกันเนาะ เดี๋ยวเราให้เกสรของเรา หายแข็งก่อนนะคะเพื่อน ก็จะมี black coral นะคะที่เห็นเนาะ ส่วนมากเราเก็บ black coral ไว้เลยอะค่ะ เพื่อผสมนะคะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นโมฮิโต้นะคะ เราจะมาผสมกันนะคะ เนาะ โอเค เดี๋ยวลองมาดูนะจ๊ะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ทั้งช่อง YouTube เนาะ แล้วก็ช่องของFacebook Fanpage ด้วยนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็ต้น อิลาสติกมั้งคะ ถ้า ไม่น่าจะเป็นจากเมล็ดนะคะ อันนี้น่าจะเป็นจากหน่อจากแง่งก็คือเขาผสมมาจากดินนะคะเพื่อนๆเขาก็ขึ้นมาก็สวยทีเดียวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวโตอีกหน่อยก็จะจิ้มไปโพสขายแล้วค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้ดูความงามของใบอีกครั้งหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนๆ อันนี้แบบใบของเขาหน้าหนาวนะจ๊ะ อาจจะไม่เต็มที่นะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่ะ เราจะบอกว่าไว้ลาวาต้นนี้นะคะ ลูกเต็มเลยนะ ตอนแรกนะคะ แต่ รอดแค่ต้นเดียวที่เราไปขายนะคะ เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพื่อนๆ เพราะว่า หน้าหนาวอ่ะ ไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ น้องหน่อออกมาก็เหี่ยวเน่าตายหมดเลยเพื่อนๆ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาผสมกันนะจ๊ะ รอเกสร ละลายกับละลายน้ำแข็งกันเนาะ มาชมอุปกรณ์เลยนะจ๊ะเพื่อนๆ ก็จะมีมีดพู่กันนะคะ พู่กันแบบ ศิลปะงานศิลปะโอ้หอมมากๆเลยเพื่อนๆดีนะที่เราแบบมาเจอ แล้วก็เนี่ยค่ะ ขวดต่างๆนะเพื่อนๆ ก็จะมีอิลาสติกกับเก่าๆ แต่เรายังไม่เอานะคะ เราจะเอา Black Coral ที่เราเก็บไว้เนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นโมฮิโต้นะ อาจจะผสมนิดหน่อยนะ จะได้แบบ สวยงาม แต่เราคิดว่าเอา Black Coral ดีกว่านะคะ ผสมกับ White Lava เนาะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือเก็บ เดือน 5นะคะ วันที่ 6เนาะแล้วก็ มันมี2ดอกไงคะตอนนั้นแล้วก็ดอกที่2ไม่ได้ผสมด้วยนะ เนี่ยค่ะ วันที่16 2ดอก เราจะเอาวันที่16ดีกว่าเนาะเพราะว่าเขาจะได้ใหม่ๆนะคะเพื่อนๆถ้าไม่พอ ก็เป็นไปไม่ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าใหญ่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวนะ เปิดให้ดู <coughs> เนี่ยค่ะ ก็เยอะอยู่นะเพื่อนๆ ถ้าไม่พอ ก็จะเอา ลองดูก่อนแล้วกันว่าจะพอหรือเปล่า แต่ต้องพออยู่แล้วแหละโอเคเราไปกรีดกันนะคะเพื่อนๆ ลูกๆก็มาเฝ้านะคะ ทั้งสองตัวเลยนะดูสิลูกๆ อันนี้เราให้เห็นชัดๆเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเห็นกระเป๋าไหมคะ ตัวเมียนี่ตัวผู้ตัวผู้คือที่เราจะเก็บเกสรพรุ่งนี้นะคะ วันนี้ทำไมพร้อมผสมก็คือดอกมันหอมค่ะ หอมฟุ้งทั่วพระนครเลยนะเพื่อนๆทั่วสวนเลยนะคะ เราก็ทำการผสม ตัวเมียก่อนนะคะ แล้วก็ตัวผู้พรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บ เพื่อนๆบางคนถามว่าทำยังไง ชาวฝรั่งเนาะชาวต่างชาติน่ะส่งข้อความมาถามเลยนะเพื่อนๆเพราะว่าเขาทำไม่เป็นทำยังไงเสร็จเราก็บอกเขาแต่ไม่รู้เขาจะเก็ตหรือเปล่านะให้เขาไปดูทาง YouTube แบบ ภาษาอังกฤษที่มีคนอื่นทำนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เราก็ ค่อยๆเนาะเพื่อนๆเนาะมีดเราไม่ได้แบบล้างเลยนะ <laughs> คือด้วยความรีบไงยังไม่ทานข้าวเช้าเลย ยังไม่ทานข้าวเช้าเลยนะจ๊ะพวกเธอ เดี๋ยวหลังจากนี้เราก็จะเอาถุงพลาสติกมาครอบนะคะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเขาจะเป็นแบบนี้นะเพื่อนๆนะ เราก็ต้องใช้ วิชา เราก็กรีดเบาๆนะจ๊ะทุกคน เราจะไม่กรีดหมดเนาะ เพราะว่าเราจะเอาไอ้เปลือกเนี่ยค่ะ เราจะไม่เอาออกหมด เพราะว่าเกสรของเขาอะค่ะ เดี๋ยวฝนมาลมพัดมาอะไรเงี้ย เราก็จะยังเอาเขาไว้อยู่นะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวก็เถิบไปอีกหน่อยสิ <coughs> เวลาเราทาเกสรก็ทาเบาๆรอบๆรอบๆลึกๆไปข้างในนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีกรีดของเราเนาะ มือโดนได้นะเพื่อนๆ แต่ก่อนเราไม่กล้าโดนนะ กลัวแบบคัน เขาก็ไม่ได้คันมากมายนะเพื่อนๆนะ เนี่ยค่ะ พร้อมแล้ว ทำการผสมได้เลยนะคะ เห็นไหม Black Coral 16 เดือน 5 นะคะ ก็นับมาก็เกือบ 3 เดือนแล้วทีเดียวนะ ใส่ในช่องฟรีซ น่าจะได้ผลอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆ จุ่มเลยจ้า จุ่มแล้วป้ายเลยนะจ๊ะ ค่อยๆป้ายนะคะเพื่อนๆ ป้ายแบบนี้ค่ะ เอาใส่เยอะๆเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้ พออยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวเก็บไว้ผสมอันอื่นต่อ เก็บไว้ผสมอันอื่นต่อนะจ๊ะ ข้างนู้นยังไม่ได้ อาจจะต้องกรีดเพิ่มนะเนี่ย ด้วยความกลัวที่แบบเปลือกจะหลุดร่วงออกมา <laughs> มันก็คงต้องหลุดร่วงแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่ดอกเขาก็ยังให้เกสรนะคะ จากประสบการณ์ที่เคยทำมาเนาะ เขาก็ไม่ไปไหนนะคะ พรุ่งนี้เราก็มาเก็บได้เลย ใส่ข้างนี้อีกหน่อย เนี่ยค่ะ แบบนี้แล้วค่ะ จะเต่งตึง หลังจากนี้นะคะเพื่อนๆก้านเขาก็จะ ไม่ยุบไม่อะไรเป็นกอดประมาณ 2-3 เดือนเลยนะ2 เดือนมั้งคะถึงจะเก็บได้ เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้า Black Coral ที่ผสมไว้ยังเก็บไม่ได้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ตรงเม็ดตุ่มๆเนี่ยค่ะเขาก็จะตึง รัดตึงเป็นกระเปาะกระเปาะให้เรานะ ถ้าเขาติดแล้ว อันนี้ติดแน่นอนนะคะ เพราะว่าเรา จากประสบการณ์ของเรานะคะ ที่ทำมาหลายดอกแล้วเหมือนกัน น่าจะพอแล้วค่ะ อันนี้ป้ายเยอะมากเลยนะ ติดทุกกระเปาะ จะได้ปลูกช่วง สปริงก็คือเดือน กันยาตุลาตุลาน่าจะได้เก็บฝัก โอเค หลังจากนั้นเราก็ปิดไว้นะคะ มีอีกนิดหน่อยเนาะเราเก็บไว้ในคราวต่อไปนะเพื่อน นี่แหละจ้ะเพื่อนๆในการผสมเนาะเดี๋ยวเราไปหาถุงพลาสติกนะคะ มาครอบไว้นะกันแมลงกันทุกอย่างเลยนะคะ นี่คือเจ้า Black Coral นะคะ คือที่เราตัดใบออกไปเพราะว่าใบเขาจะทิ้งใบแล้วค่ะ นี่คือใบใหม่นะเพื่อนๆกลางวันนี้เองนะคะ รับแสงตะวันเดี๋ยวเขาก็ดำนี่คือที่เราผสมไว้แล้วนะจ๊ะเพื่อนๆเราก็ครอบไว้เนาะกัน แมลงกันศัตรูพืชนะคะเขายังเก็บไม่ได้นะเพื่อนๆ ถ้าเราสัมผัสดูเขาจะ ยังแข็งอยู่ค่ะ ยังไม่นิ่ม ถ้าเขานิ่มก็คือเก็บได้เนาะอันนี้วิธีการนะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีหนึ่งนะคะ ตอนเก็บนะเพื่อนๆเนาะจะได้เห็น อันนี้แถมไปแล้วกันนะคะ ที่คลิปนี้อาจจะนานนิดนึงเนาะยาวหน่อย ก็คือตรงนี้เราตัดลูกไปแล้วนะ แต่มันจะเป็นไหลไหลออกมาจากต้นแม่เห็นไหมคะ เขาก็มีติ่งแล้วเขาก็ขึ้นมาอีกค่ะ ให้ลูกอีกนะเพื่อนๆดูสิ3 ใบ เรากะจะให้เขายาวกว่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็ตัดไปขายไปชำขายเนาะ ตรงนี้ก็มีอีกติ่งหนึ่งนะ แต่ว่าโตช้าหน่อย ก็เนื่องจากหน้าหนาวเนาะเพื่อนๆนะโอเค เดี๋ยวเราไปครอบกันจ้า ครอบที่เราผสมไว้แล้วเมื่อกี้นี้นะจ๊ะ เพื่อนๆคะค่อยๆครอบลงไปเนาะ กันฝนกันแมลงกันทุกอย่างเลยนะจ๊ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็ให้เขาอยู่ในลักษณะที่แบบ อย่างนี้ก็ได้นะคะเพื่อน โอ้ลงตัวพอดีเลยนะจ๊ะ ก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะจ๊ะสำหรับการผสม Colocasia นะคะเพื่อนๆติด 100% นะคะ หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตในการว่าเขา การติดจะสังเกตยังไงเนาะแล้วก็ อัปเดตการเก็บของ Black Coral เมื่อสักครู่นะคะ ที่พาไปดูนะคะ ก่อนไปก็ พามาชมใบใหม่งามๆนะคะ รับแสงตะวันเนาะใบที่2แล้วก็ใบล่าสุดนะคะกำลังจะแบบ เนี่ยค่ะความด่างยังไม่ออกเนาะยังไม่กัด นี่เริ่มจะกัดละอันนี้ใบนานมาแล้วนะคะ เราว่าไวท์ลาวาที่ออสเตรเลียนี้ก็สวยงามทีเดียวเนาะเพื่อนๆเนาะแต่ใบเขาไม่ได้ใหญ่มากมายนะเพื่อนๆเพราะว่าหน้าหนาวเนาะ โอเคลาไปกันค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ